หนูเจ็บมากนางเอกดังคนนี้ยอมรับจะด่าอะไรก็ได้แต่อย่าด่าว่าไม่สวย เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยมากความสามารถอย่างเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์หวานใจของพระเอกหนุ่มสุดฮอตตงตงกฤษกรกนกธรโดยเราจะได้เห็นมุมสวีทของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล มีเซอร์ไพรส์จากใจถึงกันทุกเทศกาลจนขึ้นแท่นคู่รักคลั่งรัก นอกจากโดนชมเป็นคู่ที่น่ารักก็เจอดราม่าไม่น้อย ล่าสุดสาวเบสเผยเรื่องที่ตัวเองเจ็บมากเมื่อได้ยินจากการโดนดราม่าสวีทตงตง คือการโดนด่าว่าไม่สวยซึ่งเจ้าตัวเปิดใจว่า เขาบอกเบสไม่สวยอาจเจ็บมาก ด่าอะไรก็ได้นะ แต่บอกเบสไม่สวยเจ็บมากเลย หวานจนเลี่ยนหรือแบบอวบจังเลย คอนเทนต์ไรเนี่ยไม่เจ็บนะ แต่บอกไม่สวยเนี่ยส่องกระจกแล้วส่องกระจกอีก ขอบคุณที่รับชมก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ